สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าอนุพันธ์ค่ะ แล้วมาดูกันค่ะว่าสำหรับนักลงทุนมือใหม่เนี่ยต้องรู้อะไรบ้างก่อนที่จะลงทุนในอนุพันธ์ค่ะ อนุพันธ์ก็คือสัญญาทางการเงินที่ทำขึ้นในปัจจุบันนะคะ เพื่อตกลงซื้อขายหรือให้สิทธิ์ในการซื้อขายสินค้าอ้างอิงในอนาคตค่ะ พูดง่ายๆก็คือผู้ซื้อหรือผู้ขายตกลงทำสัญญากันในวันนี้ ว่าจะซื้อหรือขายสินค้าอ้างอิงจำนวนกี่หน่วยที่ราคาเท่าไหร่ และต้องการส่งมอบหรือชำระราคากันเมื่อไหร่ค่ะ ผู้ซื้อจะมีสถานะซื้อหรือ long position ส่วนผู้ขายนะคะ จะมีสถานะขายหรือเรียกว่า short position สัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยจะไม่มีมูลค่าในตัวเอง มูลค่าจะขึ้นอยู่กับสินทรัพย์ หรือว่าตัวแปรที่สัญญาซื้อขายไปอ้างอิงอยู่ เรียกว่าสินค้าอ้างอิง หรือ underlying asset ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าประเภทของอนุพันธ์มีอะไรบ้าง ประเภทของอนุพันธ์ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยจะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือฟิวเจอร์และสองคือ option ค่ะ จุดเด่นของอนุพันธ์นะคะ ข้อหนึ่งค่ะ เป็นสัญญาที่มีสินทรัพย์อ้างอิง ซึ่งอาจจะเป็นสินค้าโภคภัณฑ์อย่างเช่น ทองคำ น้ำมัน โลหะเงิน สินค้าเกษตรต่างๆ หรืออาจจะเป็นสินค้าทางการเงินก็ได้ค่ะ อย่างเช่นหุ้นสามัญ พันธบัตร อัตราแลกเปลี่ยน อัตราดอกเบี้ย ดัชนีราคาหลักทรัพย์ หรือดัชนีการเงินประเภทอื่นๆค่ะ ข้อที่สองนะคะที่เป็นจุดเด่นของอนุพันธ์ก็คือใช้เงินลงทุนน้อยมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่สูงค่ะ ผู้ลงทุนเนี่ยจะวางเงินหลักประกันเพียง สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยจึงคิดเป็นสัดส่วนที่สูงมาก เมื่อเทียบกับเงินลงทุนตั้งต้น ข้อสามค่ะ เป็นสัญญาที่มีอายุจำกัดอย่างเช่น หนึ่งเดือน สามเดือน หรือ หกเดือนนะคะ เมื่อสัญญาหมดอายุลงเนี่ยข้อตกลงหรือว่าสิทธิ์ของผู้ซื้อสัญญาก็จะหมดไป ผู้ลงทุนเนี่ยจึงต้องคำนึงถึงลักษณะข้อนี้ก่อนที่จะตัดสินใจในการลงทุนด้วยค่ะ
สนใจเปิดบัญชีกับผู้เชี่ยวชาญด้าน TFEX ได้ที่ เว็บไซต์ ซี เอ เอฟ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช Facebook และ ไลน์ แอท ClassicAusiris หรือโทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สาม ศูนย์